สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่จาก็จะพามาชมผักสลัดที่เอ่อเราปลูกเราอันนี้รอบที่สามเนาะรอบแรกก็จะผักยืดไม่สวยนะคะรอบสองก็เจอฝนก็น้องก็จะต้นไม่งามรอบนี้มาลุ้นกันนะคะมาแดดจ้าๆเลยนะอันนี้มาให้ พามาชมนะคะอันนี้นะคะที่เห็นเนี่ยคือ เอ่อผักกาดหอมอิตาลีนะคะเห็นไหม น้องอายุสามสิบวันแล้วค่ะผักกาดหอมอิตาลีเนาะ อันนี้ผักกาดหอมธรรมดานะคะนี่ตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นผักกาดหอมอิตาลีนะคะ แม่ก็สู้แดดมากนะคะเห็นไหมอันนี้ก็ผักกาดหอมอิตาลีนะคะ นี่หอมอิตาลีหอมอิตาลีนะคะ อืม เราเป็นนักทดลองนะเราก็จะปลูกแบบ นะคะเอา มาใส่หลายๆแบบนะคะเพราะว่าเราเราเพิ่งหัดปลูกเพิ่งปลูกได้นะคะอันนี้ อันนี้ green oak นะคะเห็นไหม อันนี้ที่แม่จับเนาะ อ่าคือ green oak นะคะ green oak นะคะกำลังเป็นช่อเลยเนาะ อ่าผักกาดหอมอิตาลีนะคะ มาเดี๋ยวมาอัปเดตให้ให้ให้ดูอีกทีนึงนะคะว่าแบบเออ พอใกล้ๆเก็บน้องจะเป็นยังไงบ้างนะคะประมาณสิ้นเดือนนะคะน่าจะเก็บได้เนาะ อ่าครบอายุน้องพอดีนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ